มาดูวิธีจะเติมลมยางรถยนต์ ทุกคันทุกรุ่น มีทุกคัน เปิดประตูออกมาดูกัน จะเติมเท่าไหร่ เขาจะบอกที่ข้างประตูเรา มีทุกคันครับ จะเติมเท่าไหร่ลมยางเราอะมาดู นี่ข้างประตู บางคันก็อยู่ตรงนี้ ข้างประตูนี้ บางคันก็อยู่ตรงนี้ มีทุกรุ่นทุกคันวิธีเติมลมยางรถยนต์ เติมเท่าไหร่ เขาจะบอก ล้อหน้าเท่าไหร่ ล้อหลังเท่าไหร่